นะครับ5หัวข้อ ที่หวายใช้ส่วนตัวเป็นเทคนิคใช้คำว่าส่วนตัวนะผมใช้คำว่าส่วนตัวใครสะดวกเอาไปลองใช้ได้ถ้าใครฟังแล้ว ไม่น่าใช่ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใช้เพราะหวายใช้คำว่าส่วนตัวใครอยากลองพอเอาไปลองแล้วให้ work ใช้ต่อได้ใครเอาไปลองแล้วไม่ work ก็เลิกใช้ซะแค่นั้นเองนะครับ จับ grip ให้เบาหน่อยเบาหน่อยหลวมๆมันจะได้ relax มันจะได้ relax นะครับข้อที่1ง่ายมากเลยอ่ะ จะใช้คำว่าเทคนิคยังอายเลย เพราะว่ามันก็คือแบบแค่จับ grip เบาลงนะครับ ข้อที่2หวายจะคิดอย่างนี้ ก่อนที่จะตี downswing ได้เร็ว หวายจะต้องเก็บพลังไว้ให้นานที่สุด ดังนั้นตอนขึ้นไม้เนี่ย หวายจะขึ้นให้ช้าเลยติดช้าไปเลยหวายจะขึ้นให้ช้าแล้วหมุนกล้ามเนื้อชิ้นใหญ่ๆให้ได้เต็มที่ หมุนกล้ามเนื้อชิ้นใหญ่ๆให้ได้เต็มที่หวายจะรักษาการโหลดน้ำหนักมาเท้าขวาให้เยอะหน่อย แต่ไม่ใช่การสเวหรือโยกแบบนี้ หวายจะ backswing แล้วโหลดน้ำหนักมาเท้าขวาเยอะหน่อยนะครับ เพราะ ขึ้นไม้แล้วน้ำหนักมันย่ำอยู่เท้าซ้ายอย่างเงี้ยมันรู้สึกออกแรงลำบาก มันรู้สึกออกแรงลำบากดังนั้นข้อ2ข้อ3เราจะทำพร้อมกัน นะครับหมุนกล้ามเนื้อชิ้นใหญ่ๆขึ้นมาช้าๆนะครับโหลดน้ำเท้าขวาแล้วปักหลักไว้ อย่าเหลวปักหลักไว้ รักษาลำดับหรือรักษาเกลียวที่เราอุตส่าห์สร้างมาเมื่อกี้ ให้มันยังอยู่หมายความว่าไง เหมือนเรื่องว่าเมื่อวันอังคารเลยครับถ้าไหวขึ้นไม้ไปอย่างดีเลย เกลียวเต็มที่เลยแต่พอตอนลงปุ๊บมีอาการ ไม่ยอมขยับสะโพกครับหมุนท่อนบนเข้าหาอย่างเดียว เกลียวไม่เกิดเลย นะครับดังนั้นข้อที่4นี่จะค่อนข้างเน้นเลยคือ ขยับข้างล่างรักษาลำดับไว้รักษาลำดับไว้ ยากหน่อยสำหรับใหม่ หวายจะเน้นการ เหยียบเปิดสะโพกพร้อมกับเหยียบ downswing ลงมาปุ๊บรักษาลำดับเสร็จปุ๊บเน้นจังหวะเหยียบ นะครับดูนะครับเน้นจังหวะ เหยียบ แต่ถ้าใครยังใหม่อาจจะไม่ลึกขนาดนั้นเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจังหวะเหยียบมันจะกลายเป็นตัวกระเด้งขึ้นอย่างนี้นะครับเอาล่ะ เอา5ข้อเมื่อกี้มาใช้ 1คือ จับ grip เบา ง่ายๆเลยคือบีบ grip ปุ๊บมันก็เกร็งจบละ1จับ grip เบา 2หมุนตัวขึ้นไม้ช้าๆหมุนกล้ามเนื้อชิ้นใหญ่ๆนะครับ3รักษาน้ำหนักโหลดมาทางขวา4รักษาลำดับในการลงไม้ขยับสะโพกหนีรักษาเกียร์ไว้5เหยียบขึ้นตู้ม อ้าว5 step ของหวายนะของหวาย นะครับ จับ grip เบา ช้าหมุน เหยียบ นะครับ ถ้าใครตี fade ตี draw แล้วสับสนก็ส่ง วิดีโอเข้ามาที่เพจ Waii Nachol Golf ได้นะครับ เดี๋ยวจะช่วยแนะนำให้เต็มที่ครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ